ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก่อนอื่นนายโยก็ต้องบอกกล่าวก่อนนะคะว่าความเชื่อความศรัทธา ของเราที่มีกับไอ้ไข่นะคะ ไม่ว่าจะตั้งประดิษฐานอยู่ที่สถานที่ใดถ้าเรามีจิตใจตั้งมั่นนะคะ ก็เอาที่สะดวกใกล้เคียงนะคะ อย่างวัดโปรยฝนนะคะที่ปทุมธานีเนาะที่ปทุมธานีเราก็ สามารถท่านที่อยู่ใกล้หรือให้เดินทางสะดวกไปก็สามารถจะไปสักการะบูชาก็ขึ้นชื่อในการในเรื่องขอโชคขอลาภให้สำเร็จนะคะ เพื่อนๆก็ เอาที่สะดวกใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ มีเรื่องโรคระบาดเนาะไปมาก็จะลำบากนะคะ ก็จะมีอีกสถานที่หนึ่งนะคะที่เพื่อนๆบางคนที่ไม่รู้จักนะคะว่า ถ้าเราอยากไปสักการะหรือเราไม่มีที่บูชาที่บ้านนะคะ เราก็สามารถจะไปได้ อีกที่หนึ่งนะคะ ไอ้ไข่เขาก็อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์นะคะ คือแยกโรงไม้นาคนิวาสค่ะ ถนนนาคนิวาสนะคะแถวลาดพร้าวนะคะเพื่อนๆใครสะดวกที่ไม่รู้จักก็ไปได้นะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะทยอก็จะ มาไหว้ไอ้ไข่เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ วันนี้ก็จะมาให้ดูอย่างนี้นะคะว่า ก็เหมือนปกติค่ะ แล้วก็ จุดธูปนะคะ แล้วก็สวดมนต์เนาะ สวดคาถาไอ้ไข่นะคะ9จบทยอจะเป็นคนที่ ฉลุกเลข9นะ จะสวดเลข9นะคะ แล้วก็ ถ้าแบบว่าได้งานอะไรเงี้ยทยอก็จะอย่างเงี้ยค่ะ มาให้ดู แล้วก็ จะไหว้ธรรมดานี่แหละค่ะ จะไหว้ของเหมือนอย่างเงี้ย เหมือนว่าเรามีอะไรเราก็ ถวายเนาะ ไม่ต้องไปจำกัดว่าต้องอันโน่นอันนี้เท่าไหร่อะไรยังไงอะค่ะ อันวิธีสำเร็จของทยอเนาะทยอก็จะ พูดมาคุยนี่แหละค่ะ มาถวายให้ก็บอกได้การได้งานมานะ ก็เอาของมาถวาย เอาขนมผลไม้มาให้ไอ้ไข่เนาะ แล้วก็ อันนี้น้ำที่ทยอ ถวายไอ้ไข่เสร็จแล้วนะคะทยอไม่ได้ทิ้งนะทยอก็จะเอามารดต้นไม้นี่ค่ะต้นวาสนานี่เนาะ งามงาม มาใหม่ๆนะแบบว่าไปซื้อเข้ามานะเหี่ยวนี่แตกงามเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม เห็นยอดแตกขาวๆไหมจะยกให้ดูเนาะ เราก็จะขอไอ้ไข่ว่าน้ำบริสุทธิ์นี้นะน้ำของเนี่ยจะมารดต้นไม้เนี่ยให้เจริญงอกงาม ถ้าเกิดว่า เราจะ ทำมาหากินก็ขอให้แบบเจริญงอกงามต้นไม้เจริญงอกงามเห็นไหม เพื่อนๆสังเกตไหมนี่ค่ะที่นี่คือเขาทอดยอดขาวนะทอดยอด ขณะอยู่ข้างบนนี้ร้อนนะ ห้องข้างบนนี้ร้อนมาก แต่ว่าทำไมมันสดชื่นจังเลยเนาะ ก็มันก็อย่างว่านะคะเพื่อนๆ ต้นไม้กับน้ำเนาะ ถ้าเขาได้น้ำนะ แต่ว่าหมายถึงว่าทำไมเขางามจัง จากเมื่อก่อนเนี่ยเอาซื้อตอนเอามาใหม่ๆนะแค่อาทิตย์กว่าๆนะเพื่อน ต้นแค่นี้เองนะ เนี่ยค่ะ แขนงแค่นี้เองนะ นี่ดูสิเขาทอดยอดยาวสงสัยจะต้องขยายออกแล้วเนี่ย เนี่ยต้องขยาย เนี่ยค่ะ มันแตกออกมายาวมาก เนี่ยเขาสวยมากเลย สงสัยต้องขยายพันธุ์ โอ้ยเพลงมาแล้วไปแล้วพี่น้อง ทำยังไงล่ะทีนี้เพื่อนๆ จุดธูปไอ้ไข่ไปเจอเลขดังเขาอะ แล้วแต่บุญวาสนานะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็ตามไปนะคะ อันนี้เป็นเพียงจุดธูปดูเลขสวยๆเฉยๆนะคะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทยอเป็นคนชอบจุดดูตัวเลข เป็นคนชอบดูตัวเลขสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ดูเอาเองนะ ดูเอาเองนะคะ มันไปเจอหวยดังของสำนักดังเขาอีกแล้วว่ะ แล้วแต่ว่าบารมีไอ้ไข่จะช่วยให้ปังให้ดังไหม ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า นะจ๊ะ นะจ๊ะ ไม่มีอะไรให้ดูแค่นี้ สวัสดีจ้ะ